พวกเอทิสต์พวกที่ไม่เชื่อว่าพระเจ้ามีจริงเนี่ยเยอะไหมเยอะ เยอะขึ้นด้วยตอนนี้ ทำไมอ่ะก็เพราะศาสนา แต่ละศาสนาที่เชื่อในพระเจ้าจะมีความเชื่อในพระเจ้าที่เลอะเทอะ มันบอกเนี่ยเหรอพระเจ้า จะให้เราเชื่อพระเจ้าแบบนี้นะสุดท้ายมันไปเจอพวกปฏิเสธพระเจ้านะแล้วมันพิสูจน์ให้ดูว่าพระเจ้าไม่มีจริงมันพิสูจน์แบบมันนะแล้วไอเราในกำปั้นทุบดินอย่างเดียวเลยนะสุดท้ายมันก็ไปเป็นพวกปฏิเสธพระเจ้าภาษาอังกฤษเรียกว่าเอทิสต์พวกเอทิสต์พวกที่ไม่เชื่อว่าพระเจ้ามีจริงเนี่ยเยอะไหมเยอะ เยอะขึ้นด้วยตอนนี้ ทำไมอ่ะก็เพราะศาสนา แต่ละศาสนาที่เชื่อในพระเจ้าจะมีความเชื่อในพระเจ้าที่เลอะเทอะ
Afghanistan, just to name a few.
นอกจาก อิสลามเท่านั้น
And here US.
ศาสนาที่เชื่อว่าพระเจ้ามีอยู่จริงจะมีคำสอนที่เลอะเทอะมากเกี่ยวกับพระเจ้า เพราะมันถูกมนุษย์เปลี่ยนแปลงแล้ว นอกจากอิสลามเท่านั้น คำสอนบริสุทธิ์ที่นบีอีสานำมาสอน <coughs> ถูก มนุษย์เปลี่ยนแปลงแก้ไข จนกระทั่งคำสอนเรื่องพระเจ้าจากที่บริสุทธิ์ฟังแล้วเข้าใจง่าย ถูกเปลี่ยนแปลง แก้ไขจนไม่เหลือชิ้นดี เนื่องด้วยเหตุนี้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้ประณามไอ้พวกที่มันเปลี่ยนแปลงคัมภีร์เอาไว้ ฟาไวลุลลิลลซีนะยักตุบูนัลกิตาบะบิอัยดีฮิมซุมมะยะกูลูนะฮาซามินอินดิลลาฮ์ลิยัชตะรูบิฮิซะมะนันกอลีลาอัลลอฮ์กล่าวเอาไว้ในคัมภีร์อัลกุรอาน ความหายนะความวิบัติจงมีแด่ไอ้คนที่มันเปลี่ยนแปลงคัมภีร์ด้วยมือของมัน อัลลอฮ์ตำหนิพวกยิวและคริสต์บาทหลวงยิวและบาทหลวงคริสต์เพราะอะไร เพราะกุรอานเนี่ยอัลลอฮ์สัญญาว่าไม่มีใครเปลี่ยนเพราะฉะนั้นอายะเนี่ยพูดถึงยิวและคริสต์ ความวิบัติความหายนะจงมีแด่พวกที่เปลี่ยนแปลงคัมภีร์ด้วยมือของเขา หลังจากเปลี่ยนแล้วก็บอกเนี่ยมาจากอัลลอฮ์หลอกคนว่าเนี่ยมาจากอัลลอฮ์ลิยัชตะรูบิฮิซะมะนันกอลีลาเขียนเพื่ออะไรเปลี่ยนแปลงคัมภีร์เพื่ออะไรเพื่อที่จะแสวงหาผลประโยชน์เล็กๆน้อยๆจากการที่ตัวเองไปเปลี่ยนแปลงคัมภีร์ ฟาไวลุลละฮุมมิมมากะตะบัตไอดีฮิมหายนะจงประสบแก่สิ่งที่พวกเขาเขียนหายนะจงมีแต่สิ่งที่พวกเขาเขียน หายนะจงมีแต่สิ่งที่พวกเขาได้มา ผลประโยชน์เล็กๆน้อยๆที่พวกเขาเปลี่ยนแปลงคัมภีร์อัลลอฮ์สาปแช่งหนัก คนที่เปลี่ยนแปลงคัมภีร์ เมื่อคัมภีร์ถูกเปลี่ยนแปลง ความเชื่อในพระเจ้าจากที่บริสุทธิ์ก็ถูกเปลี่ยนแปลงไปด้วย ท่านนบีอีสานำคำสอนในเรื่องพระเจ้าเหมือนกับที่นบีมุฮัมมัดนำมาเลย กุลฮุวัลลอฮุอะฮัดอัลลอฮ์มีองค์เดียว อัลลอฮุสซอมัดอัลลอฮ์เป็นที่พึ่งของทุกสรรพสิ่งลัมยะลิดวะลัมยูลัดอัลลอฮ์ไม่บังเกิดอัลลอฮ์ไม่มีลูก อัลลอฮ์ไม่มีลูกอัลลอฮ์ไม่ให้ลูกอัลลอฮ์ไม่ได้เป็นมนุษย์และอัลลอฮ์ไม่ถูกเกิดมาจากใครด้วย วะลัมยะกุลละฮูกุฟวันอะฮัดอัลลอฮ์ไม่เหมือนสิ่งใด แต่ หลังจากนบีอีสาได้จากโลกนี้ไป พวกบาทหลวงคริสต์เปลี่ยนแปลงคัมภีร์จนกระทั่งอะไรพระเจ้ามีบุตรกลายเป็นบุตร Son of God พระเจ้าอัลลอฮ์มีลูกเสียแล้ว พระเจ้ามีลูกเสียแล้ว พระเจ้าเป็น1 ใน 3เสียแล้ว พระเจ้าถูกตรึงตายบนไม้กางเขน พระเจ้าตาย คนที่มันมีใจที่เป็นแบบหาความจริง มันบอกเนี่ยเหรอพระเจ้า จะให้เราเชื่อพระเจ้าแบบนี้นะพระเจ้าตายพระเจ้าถูกมนุษย์ตรึงอะไรพระเจ้าไม่มีอำนาจเอาตัวรอดเลยเหรอ พระเจ้าตายเฉยเลยเหรอพระเจ้าสร้างโลกแล้วพักผ่อนในวันที่7อะไรมีพักผ่อนได้ด้วย พระเจ้าเพลียเลยพักผ่อน คัมภีร์ถูกเปลี่ยนแปลงสารพัดจนกระทั่งว่าคำสอนเรื่องพระเจ้าเลอะเทอะไปหมดแล้ว สุดท้ายคนกลุ่มหนึ่งก็เลิกนับถือศาสนาคริสต์ กลายเป็นอะไรปฏิเสธพระเจ้า แต่เขาไม่เจออิสลามไงอิสลามยังไปไม่ถึง พระเจ้าเล่นมวยปล้ำกับยาโกบยาขอบพระเจ้าแพ้ อะไรพระเจ้าปล้ำกับมนุษย์ แล้วก็แพ้ อะไรพระเจ้าแบบนี้จะให้เราเชื่อไม่เชื่อว่ามีพระเจ้าเลย มุสลิมบอกมุสลิมก็ไม่เชื่อพระเจ้าแบบนี้ครับ คุณในลักษณะพระเจ้าเราก็ไม่เชื่อแต่เขาไม่เจออิสลามไง สุดท้ายเขาก็คิดว่าศาสนาที่เชื่อในพระเจ้าก็คงจะเป็นไงเลอะเทอะแบบที่เขาเคยรู้มา เขาก็ไม่เชื่อในศาสนาไหนเลย เห็นไหม มันเป็นแบบนี้เพราะอะไรคัมภีร์ถูกเปลี่ยนแปลง ความเชื่อในพระเจ้าที่บริสุทธิ์จึงถูกเปลี่ยนแปลงไปด้วย และคนก็เลยปฏิเสธพระเจ้า พระเจ้าองค์หนึ่งไปขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าอีกองค์หนึ่ง เพื่อไปรบกับพระเจ้าอีกองค์หนึ่งมีด้วยอย่างนี้ เลอะเทอะไม่เชื่อในพระเจ้าแล้ว สุดท้ายเขาก็คิดว่าเพราะฉะนั้นอิสลามคงจะแบบนั้นด้วย เห็นไหมครับทึกทักไปเลย หารู้ไหม ถ้าคนมาศึกษาเรื่องพระเจ้าในศาสนาอิสลามแล้วจะพบความบริสุทธิ์ ผุดผ่องในเรื่องความเชื่อในพระเจ้าองค์เดียวพระเจ้าไม่มีลักษณะอย่างที่แนวทางศาสนาอื่นมี
God is not a man, and God is not the Son of Man. Is this in the Quran? Is it in the Quran? Yes. But I didn't quote it from the Quran. I quoted it from the Bible. That's in the book of Numbers, chapter 23, verse 19. God is not a man that he should sin, and God is not the Son of Man that he'll repent.
แต่ คนเหล่านั้นไม่ทันมาศึกษาอิสลามก็ทึกทักว่าอิสลามคงจะแบบนั้นด้วย เพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่เรามุสลิมสอนให้คนที่ยังไม่รู้จักอัลลอฮ์ ที่บริสุทธิ์จากคุณลักษณะที่เลอะเทอะทั้งหลาย สอนให้รู้จักอัลลอฮ์ ค้นหาความจริงกับอิสลาม พี่น้องไปพิมพ์ใน YouTube ผมสอนวิธีพิสูจน์พระเจ้าเอาไว้ สอนวิธีพิสูจน์พระเจ้าเอาไว้แบบวิทยาศาสตร์เลยดูค้นหาความจริงอิสลามเสร็จดูพิสูจน์อิสลามเชิงประจักษ์ ดูพิสูจน์อิสลามเชิงประจักษ์นะครับแล้วก็ใน YouTube ผมกับอาจารย์อามีนบรรยายเอาไว้เยอะมากตอบคำถามต่างศาสนิกที่สงสัยอะไรเกี่ยวกับศาสนาอิสลามพี่น้องไปดูได้
ระหว่างความเชื่อที่ว่าจะต้องกราบไหว้พระเจ้าหนึ่งเดียวกับความเชื่อในแบบเขาเรียก polytheism คือหมายถึงกราบไหว้เทพเจ้าหลายๆองค์เนี่ย สองความเชื่อเนี่ยสองความเชื่อนี้เนี่ยอะไรมาก่อนตั้งแต่โลกนี้มีมา